สวัสดีจ้าพี่น้องมาและจ้ะ <laughs> คิดถึงเด้อจ้าทุกๆคน นี่น้ำพริกปู พี่น้องกินข้าวกับน้ำพริกปูเด้อจ้า ผักก็มี ผักสดก็ไม่ค่อยมี ไม่ได้ไปร้านอาหารไทยก็ไปซื้อมาไว้แล้วเนาะ สะเดาก็แม่ลวกเอง แม่แกตากแห้งมาให้นั่นแหละจ้าพี่น้อง ผักสดก็มีแค่นี้ ใบบัวบก นี่ก็ดอกสโหน ดอกสโหนลวก แล้วก็ฟักทองน้อย ต้ม มะเขือ ฟักลิ้นฟ้าเอาใส่ตู้อบ มันไม่มีหม่องย่าง เอ็งก็มโนเอาว่าเอ็งไปย่างมา <laughs> แล้วก็มียอดแค มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวกันจ้า หายไปหลายวันคิดถึง คิดถึง <laughs> ดู สิว เม็ดไอ้อย่างใหญ่ แต่ว่ามันไม่มาชิงกินข้าวหรอกนะพี่น้องเนาะ เอาช้อนน้อยกันเด้อ โอ้ย ชายกลางก็ไม่ได้เอาไอ้ปักหมกข้าวออก หุงข้าว หุงข้าวแบบสมัยโบราณ <laughs> ทำเป็นทุกอย่างนุชน่ะ เป็นเด็กน้อยก็อยู่งี้แหละ หุงแบบบ้านเองแต่ก่อนเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าว ดอกสโหน ทีแรกไปทอดใส่ไข่ พอดีเอ้นึกได้ มีปู ซื้อปูมาก็เลยทำน้ำพริกปู ทอดใส่ไข่กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย โอ้ย เมนูหลายอย่างโพดพี่น้องเอ้ย จักสิกินอะไรแล้ว <laughs> แท็บเล็ต จูดจูดจังว่า กินข้าว กินข้าว โอ้ย หอม อยากให้พี่น้องมานั่งกินดาเด้เนาะ บ้านเองช่วงนี้เดี๋ยวปู ปูก็มัน หนูก็มันเนาะพี่น้อง เผ็ดกำลังดี หายไปหลายวันงามขึ้นกว่าเก่าไหมพี่น้อง <laughs> ป่วยหลายวันเป็นบ้าๆบองๆหมดแล้วพี่น้องเอ้ย สมองไปหมดแล้ว ผักลิ้นฟ้า ออกขมๆ หวานๆ ยอดแค อยากกินมื้อใดเถอะเว้ย น้ำพริกปูนี่ กินไม่ได้ หลุดมือ หลอดมือหมด โอ้ย อร่อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ่าย 2 ก็มืดตึ๊บ พอปัน 4-5 โมงเย็นบ้านเองพอแล้ว พี่น้องเอ้ย ได้อะไรกินวันนี้ พ่อแก่ เขาติดปาก ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าซักผ่อน ทำกับคงกับข้าว เดี๋ยวชายกลางก็เลิกงานแล้ว ไปที่ทำไอ้ซุปเนื้อ ซุปเนื้อบดให้แก ยังไม่ได้ไปตลาดเลย ยังไม่ว่าง กินข้าวก่อน รอเครื่องปั่นผ้าเรียกเดินไปตลาดอยู่ใกล้ๆ บ้านแค่นี้ดอก กลิ้งไปก็ถึงตลาดแค่หน้าบ้าน <laughs> เสียงเครื่องปั่นผ้า ดังทียังก็พายุ พายุเนี่ย พายุ อีจาม เอ้า จะจามก็ไม่จาม พี่น้องที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็กลับไปดูแต่คลิปเก่าๆ ไปดูคลิปเก่าแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า <laughs> นุชก็เลยบอกว่าเอาที่สบายใจค่ะ <laughs> คลิปเก่านานแล้ว มาดูคลิปใหม่ๆ เถอะพี่น้องเอ้ย อย่ากลับไปดูเลยคลิปเก่านะ <laughs> เนาะ 8 นาทีแล้ว โอ้ย คุณนายเอ้ย มัวแต่พูดพร่ำอยู่นี่แหละ คลิปน้ำพริกปู นุชก็ทำไอ้อัดลงเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า ใครหิวก็ถือชามข้าวมา <laughs> ถือชามข้าวมากินด้วยกัน กินผักอันเก่าให้มันหมดซะก่อน ขี้คร้านรูด คำสุดท้ายพี่น้อง โอ้ย คลิปยาว อิ่มพอดี เหลือนิดนึง เดี๋ยวจะเล็มให้หมด จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า